โอบกอดไว้
โอ๊ย ปล่อยแล้วอยู่นี่นะ
บักทางใต้อยู่บ่เป็น
ปล่อย
หลวงคำมีที่เตือนเต้นหัวใจสั่นสิหลุดเฮีย โอ้ยเมียจ๋า โอ้ยเมียจ๋า ได้เวลาพี่หลวงแล้ว
ปล่อยแล้วอยู่นี่ ปล่อย
ให้กอดจากวัดโอ้คืออุ่นดีแท้
รอค่ะพี่ ปล่อยแล้วบอกว่าปล่อย
เออยับเข้ามาหัวสะก่อน
โอ๊ย
โอ้ย มาดักได้เป็นอย่างมาได้แก้วเนี่ยมึงเนี่ย
ปล่อย จะไปใส่ก็ไป
โอ้ยหอมจากบาทเนี่ย
หนี
โอ้
รอค่ะพี่เอามันหนี
เออ มักทางไงหรือท่าขวม มักทางไงหรือท่าขวม
โอ๊ย
คืออุ่นดีแถบนี้แก้ว ตาแข้งมาก็ได้อยู่ มักทั้งไตก็คือสู่น้ำลายย้อยเหี่ยหวย เบิ่งอันนี้
บังเหียง
คนละคนละคนละนั่นคือวัตถุบางอย่างย้ำอย่างคุณลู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 นั่นคือวัตถุบางอย่างรูปใดคำใดแต่อย่าบีบเด้อนางมันแข็งแต่บอบบางมันซื่อ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อน เฮ้ออ่ะ นี่นะละมังหันละเออ
ไว้
เออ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 
ไฟไว้คำยิง ไว้คำยิง
ไว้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 
โอ้ย
ยัง
พระองค์ไม่ใช่ค่ะ
หืม
อย่าเฝ้าหอม เสี่ยวไหมครับ
เสียวสิครับ
องค์หญิงองค์หญิงหนาวบ่
ครับพอ
หนาวบ่
เอาเลือดพ่อไปใส่ลูก
โอ้ยบักหำเคี้ยวเลยเนาะ
เอาเงินก่อน
ไม่อยากอายองค์เนื้อหัวแต่เนาะ ลงไปพุ่นเลยได้อยักขึ้นมาอีกเด้อ ในเรือนหอมณีแก้ว มางามคองกะตาลายลูกผู้ชายคือผมจังแม่นบุญได้มาพอ หลวงคำมีบรอสาได้เวลาโอกาสแมน มานี่แก้ว เอามือหนึ่งจับแขน
หลอกค่ะพี่ อย่ามาจับ
ว่าจับจะไหนแต่งงานกันเลยได้องค์หญิง เอามือหนึ่งโอบกอดไว้
โอ๊ย ปล่อยแล้วอยู่นี่นะ
บักทางใต้อยู่บ่เป็น
ปล่อย
หลวงคำมีที่เตือนเต้นหัวใจสั่นสิหลุดเฮีย โอ้ยเมียจ๋า โอ้ยเมียจ๋า ได้เวลาพี่หลวง
ปล่อยแล้วอยู่นี่
แล้ว
ปล่อย
ให้กอดจากวัดโอ้คืออุ่นดีแท้
รอค่ะพี่ ปล่อยแล้วบอกว่าปล่อย
เออ
กลลงแมวกินปลายาง บ่มีทางได้ยินบ่
บ่มีทางจะไหนเป็นผัวเมียกันบ่แห้งหรอแหม
ให้พ่อไว้สำนีอย่ามาไกลฉันบ่เอา มานี่แก้วบ่มักเจ้า อย่าลามกจกกะบาล
มึงแบบนี้เป็นล่ามกกว่านาเวทีจังไหนอยู่แต่งงานกันนะ
ยอมแต่งงานย้อนบังคับยาสว่างนังแนวนั้น
เป็นผัวเมียกันแล้วนอนน้ำกันฝ่าบ่พา ยับเข้ามาผัวสปอน
โอ๊ย
โอ้ยกินมาดามหอมชื่นใจ ยับเข้ามาผัวสีป้อนความสุขให้ขึ้นสวรรค์ให้ขึ้นสวรรค์ลำไรลำไรบ่อย่ามาให้ไอหอมจะบาดได้เป็นอย่างมาได้แก้วเนี่ย
ปล่อย
เนี่ย
สิไปใส่ก็ไป
ไอหอมจากบาดเนี่ย
หนี
โอ้
เราก็มีเรามันหนี
เออ โอ้ย
แม่นหยัง
ไม่แห้งไรเทเลฟิตเนสมากทีเดียวนี้ไหม ว่าดีๆแล้วก็แล้วมิตรเวียงตัวนี้
เป็นหยัง
มันเต็มที่แล้วทั้งเข้าบมักดีกะร้องแม่
ก็ยังหวานเล่าบ่มัก
หรือว่าเธอมักแบบ อีกือ อีกือ แบบญี่ปุ่นให้ร้องว่า หรือมักแบบเกาหลีพร้อมฝรั่งนั่นให้ว่ามาโอ้เย
ทุเรศ
เฮ้ยมันนี่แก้วเธอบ่ทันเห็นสินค้าก็เลยปฏิเสธ ข้าได้เห็นเหตุแล้วหัวใจนั่นที่สั่นเครือเด้องค์หญิง ข้าได้เห็นของหลวงนะบสิตอดเงา เพคะ เพคะ แต่งงานแล้วบ่ได้สอน คนติดสา ไปทั่วเมืองเอาให้แผ่นดินเหลืองจังสิสมใจอาย มักทางไหหรือท่าขวม มักทางไหหรือท่าขวม
โอ๊ย
คืออุ่นดีแถบนี้แก้ว ตาแข้งมาก็ได้อยู่ มักทั้งไตก็คือสู่น้ำลายย้อยเหี่ยหวย เบิ่งอันนี้
บังเหียง
เอามือไงออกรวยรวย จับหัวอวยอย่าลับตานี่เมียจะเมียจ๋าเคยเห็นไหม เคยเห็นไหม
ปิดไปอยู่นี่นะ
เคยเห็นไหม นี่เม่นหยังไงลองเว้า
บ่เคยเห็นจากเทือดอก
บ่เคยเห็นอีหลีบ่
แมน
อันนี้เขาเอิ้นบักคูลูดินี่ แต่ตอนนี้มันเป็นนาหนาว มันเลยเป็นคอลอ คลอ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 นั่นคือวัตถุบางอย่างย้ำอย่างคุณลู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  คุณลูคุณลูคุณลุนั่นคือวัตถุบางอย่างรูปใดคำใดแต่อย่าบีบเด้อนางมันแข็งแต่บอบบางมันซื่อ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อน
คือมาลองต่อ
มันเตาว่าเดี๋ยวมันสูงกว่า เอามือซาวลงมา จับมึงเนี่ยเป็นอย่างเขายืนเขินอยู่ตลอดเลยจากของ
โอ้ คนอย่างมาดื้อมามึนแท้แม่
มันมึนทอจากของดอก
แห้งหนาวอยู่ดิ
เห็นปะเนี่ยส่งเขาเปียกมาเราเนี่ย
เป็นหยังคือเปียก
หำโหด แต่ไปเงียวเมื่อหันกระเดวเนี่ยคีบออกอยู่ จับมึงเนี่ยเป็นยังโอ้ยเดี๋ยวนี้แม่
โอ้ย ก็ไม่ยังให้จับคักเนาะเว้ย แหงบ่เคยจับจักเทือแบบนี้แบบนี้แบบนี้น่ะนะ
แม่แล้วมึงก็จับได้จักสี่จักสี่จักสี่เนาะ ก็จับมึงเนี่ยเป็นยังมันคือการลาจากของ
เอาสนาคันยังไงเข้าจับอีดีให้พี่หลวงนับหนึ่งถึงสามก่อนได้บ่
อายให้นับหนึ่ง นับสอง อันดับสามจับมึงได้เลยโอ้ย เฮ้ยอ่ะ นี่นะละมังหันละเออ
ไว้
เออ
ไว้น้องยิง
เออ
น้องไฟน้องยิง
ว้าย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 
เสียงหยังความเอายิง
เสียงเสียงความเอาองค์หญิงเสียงยังอ่ะเสียงยังอ่ะ
แก้ว ไปบังเดี๋ยวนี้เลยน้องยิงแล้ว
มาเบิ่งมาเบิ่งเสียงยังอยู่นี่
เสียงหยัง ว้ายตายแล้ว
น้องเจ้าอ่าง
เพคะ
หลวง
น้องหญิงจัดการหลวงเขามีให้เราอยู่เนี่ยนะ
องค์หญิงเพคะ
หลวงไปอย่างจังกันไปจังไห้หลวงหลวง
มาเบิ่งน้ำยิง
เบ๋ละบานี่
ไห้ให้อยู่ มาบังซอยกูแต่แม่สู
อย่าเบ๋มันหนายาว
หลวงคำมี
อีหาตาบะเบกอะเงา
หลวงคำมี หลวงคำมีเจ้าเป็นหยังหลวงคำมี
ดูสิหนุ่มยิง
เป็นอย่างจังห้อง
เป็นหยัง
โอ้ ยบ่อยห้องให้หายจังไหน
เป็นอย่าง
เป็นหยังมาเนี่ย
องค์หญิงบิดแค่หำหลวง
เออ
ว้ายตายแล้วตายหาตายโอ้
ว่าสั่น
น้ำยิงชันสูตรสิ
อุตส่าห์สวดแม่มันถึงว่าทางตายฮะ
พิสูจน์
พิสูจน์พิสูจน์
พิสูจน์
หลวงคำมี
ว่า
พี่สวดสักตัว
เขียนชันสูตรพลิกโศพบังกันนะ
อ่า
พิ พิสูจน์พิสูจน์
พิสูจน์
เขามาบังไงในปัญญาแม่น้อง บังไกล
แม่น้องผู้เชี่ยวชาญ
ว้
โอ้จะปะอาจ
โอ้ย
ายสวยด้วย
อ
มีใครอยู่ข้างในไหมคะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
แม่น้องไปจังไหนเนี่ย
ตัวแตก
หลวงคำมี
มันไปจังไหนมันคือจุก
มันคือเป็นตะยานแท้
เจ็บก็เสียบเถอะ
ก็หัวตะขาดจังสันหลวงคำมีเข้ามาหยิบจังไหนคืออากลากจังสันนี่
ไหว เข้ามาหยิบ
ทำไมหยิบ
ก็มาหยิบยุ่ใส่มันมาไปทั่วเถอะบ่
นี่เด้
โอ้ยบ่ทันได้ไปหยิบ
สีไหนสีไหน
ฮะ เข้าพ่อหนีบอีหลีดิหลวงคำมีให้นบยิ่งจับเบิ่งบดเอา
นั่น
เอ้ย
ใส่แล้วมันหนีบ
สีดำๆนั่นตี
แมน
โอ้ยมันมาเป็นก็มาอย่างงี้
มันเป็นอย่างซะนะ
หมอยหลวง
เออ
ว้าย
ว้าย
เส้นหมอยเขาอีหากินหัวมึงเข้ามาหยิบปะตาแม่มึงใส่
คือประกวดนะนี่
บอกให้พ่อจากเถื่อเนาะ
เร็วๆ
อำบาดแบ่งอำบากเสก
ครับ
เอายามองต้วยไว้เด้อ
ว้ายมันกระแสบตัวตัวเนาะ
อดเอา เดี๋ยวจะจัดการเององค์หญิง
จัดการองค์หญิงเลยโจ
องค์หญิงเพคะ
โอ้ยนี่ตัวแสบเลย
แม่นอย่างน้ำจังอ่าง
ไม่เหตุตัวตีบตัวแดนให้
อาขาขึ้น
องค์หญิงมานี่เกี่ยวเพคะ
แม่นอย่างน้มหญิง
มานี่น้องหญิงจะถามเพคะ
จัดการเลยนม
เป็นอย่างองค์หญิงนั่นน่ะ จักไม่บิดใครห้ามหลอกขมิดเล่นจังสั่นเพคะ
มันหน่อยเกินไปต้นนี้
ว้ายองค์หญิงหน่อยจังไหนเพคะใครห้ามนั่นน่ะมันไม่ได้เล่นเลยเพคะองค์หญิง
บอกไปเลยแม่น้อง
มันเป็นแนวไม่แห้งเพคะเฮ้ยสั่งว่าแม่งนมหญิงเนาะจะว่าปล่อยให้หลุดมือไปได้ที่เดียวเจ้าล่ะพอมาละเสี่ยวทองหอยสะบะจะบะไอ้
นมแยง
เพคะ
อีภาคกินหัวมันเอ้ยเถ่าพ่อเสียตายพ่อเสียปงพ่อเสียว่างแล้ว แต่ละมือแต่ละเว้นในสมองบ่คือพอยังคือหาแต่แนวไม่แห้งจัดการรู้จง
องค์หญิงเพคะใครหำบ่แม่นแนวบิดเล่นนะเพคะ
เออ
บอกไปเลยแม่นุ่ม
ใครหำน่ะไม่แม่นแนวอมนะเพคะ
โอ้ย
ใส่มือขาได้ไปบิดหำเขา
ตีแห้งๆจะบาดนะ
ข้างนี้ระวังหนึ่ง
เดมาบุโร ดมมือกันนะหอมบ่
โอ้ย
ไม่น่ากินตามไหนได้อี
ไปน้ำกันเมิดตลอด
จะมันนายคักเนาะ
หลาเด้อ
อาศัยไพ่เพิงบ่ได้จ้าอีซุ่มกิเลสตัณหา
อัปปีตัวนี้
เออเอาอีธรรมะธรรมโมไง
ไง ฉันได้มิตรธรรมมาอยู่ในจิตในใจองค์หญิงเพคะนมได้เข้าใจองค์หญิงว่าองค์หญิงกำลังภาวะพะวงกำลังเบียดตกกังวลย่านเจ็บเป็นบ่เพคะถึงแม้ว่านมสิบ่คอยผ่านเรื่องนี้แต่ว่านมก็เคยผ่านมาอยู่มันบ่เจ็บมาได้ดอกเพคะ
แก้ว เอา
ไปไป
ขันเฮายานเจ็บมันแห่งตาเจ็บเฮาต้องทำใจให้สบายหายใจโล่งๆตอนมันผู้บูผู้บูมานี่มันพวดเข้าไปในเดียดบาทเดียว
หอบปากอยู่ในน้ำไฟ น้ำจังอ่างคือกัน
เพคะ
แล้วบอกว่าบ่มักก็คือบ่มัก เศร้าเรื่องนี้เข้าใจบ่น้มหญิง
ลงไป
แม่นมรับวาจาเพคะ
องค์
ยิง
ปู เอวสปริง
ว่าเป็นดวงไม่ยิ้ว
ห้ามยิ้ม ลูกผมยิงแต่มีผัว จังสิดีไปได้
อุ้ยลุงที่ว่าแหม
นอนนำกันมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่พ่อแม่
เรื่องธรรมดาละนาห้างก็เคย
เพิ่นจังมีลูกเต่ามาแทนเสือสืบสกุล
นี่คือมันเป็นเรื่องยากให้เว้ย
จัดการเลยน้อง
พระธิดายาว่าวุ่นเครื่องกุลาพระไทยมอง อีกจักสองสามวัน จังสีดีเพคะจังสีดี
น้องหญิง ยับมันยังอยู่นี่
เอาจับซื่อๆนี่ล่ะมันหนาวจังสีดีไปได้
ว้าวเจ้าเจ้า
โอ้ย พระองค์
ฮะ
พระองค์พระยาค่ะ
ยัง เสี่ยวไหมครับ เสี่ยวครับ
เสียว
เอาอีกน้องยิงเอาอีก
ให้ตามใจพระองค์เจ้า เหนือหัว เสด็จพอ เอาอีก จังสิบ่เดือดร้อน เมืองบ นเสียสุมแย่นะอา องค์หญิง เออ
พระองค์ไม่ใช่ค่ะ
หืม
อย่าเฝ้าหอม เสี่ยวไหมครับ
เสียวสิครับ
องค์หญิงองค์หญิงหนาวบ่หนาวบ่
หนาวหนาว
ป้าองค์หญิงป้าเห็นอย่างบ่ได้เดี๋ยวลาไปพักผ่อนซะทอ
หลวง
ออกเดินทาง
หลวงคำมี
ครับ
เป็นจังไหนความแน่ใจนั่นน่ะ
กล้าถามดอก
มันเกิดขยันขย้อนไม่ความหวัง
ว้า
เอา
จะเป็นยังอยู่นี่
เอาซึ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
ป้าองค์หญิงป้า
จริงกับเฮ็ดเนาะ
เถ่าพ่อ